สวัสดีครับนะครับ วันนี้ก็จะส่งมอบรถพี่ชายกับพี่สาวนะครับ ซึ่งเป็นคนทางบ้านเราแล้วนะครับ แต่ว่าไปทำงานอยู่ทางใต้นะครับ ตอนแรกว่าจะซื้อเงินผ่อนนะครับ แต่ก็เปลี่ยนใจนะครับ ก็ซื้อเงินสดเลยนะครับ วันนี้ก็ รับรถวันนี้เลยนะครับ ก็ได้เลิกอยู่ประมาณนี้ครับมันจะเข้า 10 โมงนะครับ ลูกค้าก็จะเดินทางกลับใต้นะครับ เพราะว่าพี่ชายพี่สาวแกไปอยู่ที่นู่นนานแล้วนะครับ ไปรับเหมาที่นู่นนะครับ ก็ มั่งมีนะครับ ก็ซื้อเงินสดเลยนะครับ สำหรับเรานะครับ ลูกค้าซื้อเงินสดก็ไม่ยากนะครับ ก็ ทอนคืนนะฮะ ส่วนค่าน้ำมันพี่ชายพี่สาวนะครับผม นะครับส่วนเล่มเอกสารพร้อมนะครับ เล่มเอกสารทุกคนพร้อมนะฮะ ก็ วันนี้นะครับ พี่ชายพี่สาวจะเดินทางนะขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ขอบพระคุณนะครับที่นะครับ มาซื้อมาขายที่คิดถึงนะครับ อยู่ไกลกันขนาดไหนนะครับ ก็วิ่งมาที่นี่นะครับ ก็เห็นแต่ทางอื่นเขาขายนะครับเป็นก็มีเรานะครับ ก็พี่ชายก็ดูประจำแล้วก็คิดถึงก็รอซื้อที่นี่จนมาได้คันนี้นะครับ ก็คือตัววีโก้4ประตูคันนี้นะครับ ขอบคุณมากๆ ขอให้เฮงๆรวยๆนะครับ ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ
ครับค่ะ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 ขอให้เจริญเจริญครับกิจการ
ขอบพระคุณมากๆครับ นะครับ ครับสาธุนะครับ
เข้าแล้วบัดนี้จ้ะ เลิกแล้ว
นะครับ ลูกค้าก็รับคันนี้นะครับ จะเดินทางนะครับ ลูกค้าถามมาเยอะนะครับ แต่ก็ นะครับเจ้าแรกได้ไปนะครับ ขับดีนะครับ รับประกันว่าขับดี น้ำมันเครื่องของเหลวเราเปลี่ยนให้หมดนะครับ น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายนะครับ เปลี่ยนให้ลูกค้าทั้งหมดเลยนะครับ รับประกันให้นะครับผม โอเคครับ
เออปิด ครับ
<laughs> ฟังเพลงกดปุ่
ดับก่อนดับเครื่องก่อนนะ
มนี่เลยเลยพอเอากดนี่แล้วปุ๊บเพิ่ม นี่ครับแมนล้อค้นหาคืนทั่วไปครับ ใส่ซีดีได้ครับผม ครับ <laughs> เอาเลยเอาครับ